กรี๊ดสลบ ญาญ่า สลัดคราบนางเอก เซตนี้แปลกตาเกินบรรยาย ญาญ่า อุรัสยา ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆฮือฮากับภาพเซตใหม่ของเธอ ถ่ายแบบให้กับแบรนด์ดังระดับโลก ด้วยแฟชั่นสุดเก๋ เมคอัพสุดปัง ลุคนี้ฉีกให้สาวญาญ่าดูสวยเก๋ แปลกตาน่ามองไปอีกแบบ สลัดคราบนางเอกที่หลายคนเคยเห็น ให้เป็นแฟชั่นไอคอนสวยแซ่บแบบสาวคนเมืองด้วยสีสันสวยสะดุดตา เอาเป็นว่าจะสวยจะปังสักแค่ไหนนั้น ไปรับชมกันได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ